ร้อนใจ กี่ปัญหา มากมายเพียงใด เรามีกันไม่แพ้ ต่อไปนี้จนนิรันดร์ทั้งหัวใจคือเธอเท่านั้น รักของเรา ใจอยู่จนวันไหนก็คุ้นเคย สิ่งที่ฉัน ไม่เข้าใจเลย เธอบอกกันให้รู้ เปลี่ยน
ใจนะจ้าขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมายเลย จากใจนะ
ไม่เคยรัก ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เมื่อได้มีบางคนข้างกาย เมื่อได้มีเธออยู่ข้างข้างกัน ฉันมอบชีวิต ต่อจากนี้ไป จากเป็นคนอื่นไกลก็ซ้ำเคย เอาเรามาที เอาไหมเอาไหม ขอบคุณกำลังใจนะจ๊ะท่อนนี้มาถูกเนาะ
แค่ได้มองตาเธอในวันนั้น จากที่เราเจอกันแค่ครั้งเดียว เปลี่ยนชีวิต แค่ได้มองตาเธอในวันนั้น จากที่เราเจอกันแค่ครั้งเดียว เปลี่ยนชีวิต แค่ได้มองตาเธอในวันนั้น จากที่เราเจอกันแค่ครั้งเดียว เปลี่ยนชีวิตรัก ไม่เคยรู้ ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เมื่อได้มีบางคนข้างกาย
สวัสดีคุณจันพี่นะคะ คุณจันพี่ว่า เราเราพี่น้องบ่ทิ้งกันตลอดไปสามคนพี่น้องจ้าเนาะขอบคุณขอบคุณพี่จันพี่นะจ๊ะขอบคุณมากมายค่ะคุณกำลัง
จากเป็นคนอื่นไกลก็ซ้ำเคย เอาเรามาที เอาไหมเอาไหม ขอบคุณกำลังใจนะจ๊ะท่อนนี้มาถูกเนาะรักไม่เคยรู้ ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เมื่อมี เมื่อมีบางคนข้างกายชีวิตฉันไป อยากอยู่นานๆเพื่อจะเฝ้าดู วันพรุ่งนี้รักเรารัก ไม่เคยรู้ ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เมื่อได้มีบางคนข้างกายจนนิรันดร์ทั้งหัวใจคือเธอเท่านั้น รักของเรา ใจอยู่จนวัน
ใจนะจ้าขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมายเลย จากใจนะ
ต่างคนต่างมาต่างกันเท่าไร คำว่ารักจะผูกใจเราไว้ รักไม่เคยรู้ ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เมื่อมี เมื่อมีบางคนข้างกาย สัญญา
จะเกิดอะไรกับเธอเปลี่ยนชีวิต ขอบคุณกำลังใจนะจ๊ะ จากที่เคยเย็นชาก็หวั่นไหว จากเป็นคนอื่นไกลจะเป็นอย่างไร ฉันไม่เคยร้อนใจ กี่ปัญหา มากมายเพียงใด เรามีกันไม่แพ้ ต่อไปนี้คนนิรันดร์ทั้งหัวใจคือเธอเท่านั้น รักของเรา จะอยู่จนวันตาย เมื่อได้มีเธออยู่ข้างๆกัน ฉันมอบชีวิต ต่อจากนี้ไป จะเป็นคนดูแลเมื่อเธอล้ม จะเป็นลมโอบเธอเมื่อตาย เพราะเพราะเพราะอีกแล้วขอบคุณค่ะ เมื่อได้มีเธออยู่ข้างๆกัน ฉันมอบชีวิต ต่อจากนี้ไปจนนี้ เมื่อได้มีเธออยู่ข้างๆกัน ฉันมอบชีวิต ต่อจากนี้ไปจนใจเปลี่ยน เปลี่ยนปัญหามากมายเพียงใด เรามีกันเสมอไม่แพ้มาถึงอีกเนาะวังนี้เนาะ ขอบคุณกำลังใจนะจ๊ะ ร้อนใจ กี่ปัญหา มากมายเพียงใด เรามีกันไม่แพ้ ต่อไปนี้เมื่อได้มีเธออยู่ข้างๆกัน ฉันมอบชีวิต ต่อจากนี้ไปจนนิรักไม่เคยรู้ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เมื่อมี เมื่อมีบางคนข้างกาย แค่ได้มองตาเธอในวันนั้น จากที่เราเจอกันแค่ครั้งเดียว เปลี่ยนชีวิตใจเปลี่ยน เปลี่ยนปัญหามากมายเพียงใด เรามีกันเสมอไม่แพ้มาถึงอีกเนาะวังนี้เนาะ ขอบคุณกำลังใจนะจ๊ะ ชีวิตที่เคยโดดเดี่ยว ให้มีความหมาย ไม่ว่าฉัน และเธอคนนิรันดร์ทั้งหัวใจคือเธอเท่านั้น รักของเรา จะอยู่จนวันตายไม่เคยรู้ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เมื่อมี เมื่อมีบางคนข้างกาย ไม่ให้ไกลกัน
จนนิรันดร์ทั้งหัวใจคือเธอเท่านั้น รักของเรา ใจอยู่จนวันตาย
ไม่เคยรู้
จนนิรันดร์ทั้งหัวใจคือเธอเท่านั้น รักของเรา ใจอยู่จนวันเมื่อเธอล้ม จะเป็นลมออบโอบเธอให้เมื่อร้อนจากเป็นคนอื่นไกลก็ซ้ำเคยเอาเราที
เอาไหมเอาไหม <laughs> ขอบคุณกำลังใจนะจ๊ะท่อนนี้บ่ถูกเนาะ
ร้อนใจ กี่ปัญหา มากมายเพียงใด เรามีกันไม่แพ้ ต่อไปนี้
คุณคุณอะไรติงนะคุณลุงโจว่าไม่เคยรู้ คุณคุณวันนี้วันว่าจ้ากอดกอดจ้าคุณกำลังใจจ้านะคะ
ฉันไม่เคยเออต่างคนต่างมาต่างกันเท่าไร คำว่ารักจะผูกใจเราไว้ รันทั้งหัวใจคือเธอเท่านั้น รักของเรา ใจอยู่จนวันตาย แค่ได้มองตาเธอในวันนั้น จากที่เราเจอกันแค่ครั้งเดียว เปลี่ยนชีวิตเมื่อได้มีเธออยู่ข้างๆกัน ฉันมอบชีวิต ต่อจากนี้ไปเมื่อเธอล้ม จะเป็นลมออบโอบเธอให้เมื่อร้อนร้อนใจ กี่ปัญหา มากมายเพียงใด เรามีกันไม่แพ้ ต่อไปนี้ชีวิตฉันไป อยากอยู่นานๆเพื่อจะเฝ้าดู วันพรุ่งนี้รักเรา เพราะเพราะเพราะอีกแล้วขอบคุณค่ะ
รัก
ไม่เคยรู้ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เมื่อได้มีบางคนข้างกายร้อนใจ กี่ปัญหา มากมายเพียงใด เรามีกันไม่แพ้ ต่อไปนี้ก็คุ้นเคย สิ่งที่ฉัน ไม่เข้าใจเลย เธอบอกกันให้รู้ เปลี่ยนเธอ ต่างคนต่างมาต่างกันเท่าไร คำว่ารักจะผูกใจเราไว้ ตาย
คุณพลอยว่าสวัสดีทุกคนนะคะ พี่พลอยก็มอบหัวใจให้ดูเนาะ จะเป็นคนดูแลนิรันดร์ทั้งหัวใจคือเธอเท่านั้น รักของเรา จะอยู่จนวันตายเธอแล้วแต่ คนคนนี้ไม่มีวันจะหายไป ฉันไม่เคยรู้เปลี่ยนชีวิต ขอบคุณกำลังใจนะจ๊ะ จากที่เคยเย็นชาก็หวั่นไหว จากเป็นคนอื่นไกลจะเป็นอย่างไร ฉันไม่เคยเมื่อได้มีเธออยู่ข้างข้างกัน ฉันมอบชีวิต ต่อจากนี้ไปจนนี้ จะเป็นคนดูแลเมื่อเธอล้ม จะเป็นลมโอบเธอเมื่อ สวัสดีคุณจันพี่นะคะ คุณจันพี่ว่า เราเราพี่น้องบ่ทิ้งกันตลอดไปสามคนพี่น้องจ้าน้องๆขอบคุณขอบคุณพี่จันพี่นะจ๊ะขอบคุณมากมายค่ะคุณกำลัง เพราะเพราะเพราะอีกแล้วขอบคุณค่ะชีวิตฉันไป อยากอยู่นานๆเพื่อจะเฝ้าดู วันพรุ่ง